พระราชประวัติพระเวสสันดร กัณฑ์ที่สอง ตอนหิมพานต์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระคาถา จากโอรสแห่งสีวี สู่ผู้บำเพ็ญบารมีในหิมพานต์ พระเวสสันดรเป็นพระราชโอรสองค์เล็กแห่งพระเจ้าสัญชัย และพระนางผุสดี ผู้ครองนครศรีวีราช ซึ่งตั้งอยู่ในแคว้นสีพีอันรุ่งเรือง พระองค์ประสูติในตรอกพ่อค้า อันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงบุญญาธิการอันยิ่งใหญ่ในด้านทานบารมี แท้จริงหาใช่เกิดในพระที่นั่งทองคำตามธรรมเนียมกษัตริย์ไม่ เพราะพระโพธิสัตว์นั้นมิได้ถือกำเนิดเพื่อเสวยสุข แต่เพื่อเสียสละเพื่อสรรพสัตว์ พระเวสสันดรเจริญวัยขึ้น เป็นกษัตริย์หนุ่มผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ทรงมีน้ำพระทัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ยึดติดในทรัพย์สินหรือยศศักดิ์ ทรงถือว่าทรัพย์ใดๆก็มิเท่าความสุขของผู้อื่น เหตุแห่งการเนรเทศ ครั้นเมื่อพระบิดาได้ถวายราชสมบัติให้ พระเวสสันดรก็ทรงขึ้นครองราชย์ด้วยความเป็นธรรม แต่เหตุการณ์สำคัญอันพลิกผันก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงในแคว้นกลิงคราช กษัตริย์แห่งกลิงคราชได้ส่งทูตมาอ้อนวอนขอ ช้างปัจจัยนาเคน คือช้างทรงของพระเวสสันดร ผู้มีอานุภาพเรียกฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลได้ ด้วยจิตเปี่ยมทาน พระเวสสันดรไม่รั้งช้างไว้เป็นของตน กลับประทานช้างนั้นให้แก่แคว้นกลิงคราชโดยไม่ลังเล ด้วยปรารถนาเพียงให้ชาวเมืองอื่น พ้นทุกข์จากความแห้งแล้ง แต่การให้ครั้งนั้นกลับกลายเป็นไฟเผาผลาญความศรัทธาของประชาราษฎร์แห่งสีวี ประชาชนต่างโกรธเกรี้ยวกล่าวหาว่า พระองค์นำสมบัติของบ้านเมืองไปแจกจ่ายตามอำเภอใจ มิใช่เพียงทรัพย์ของตนเอง เสียงร้องเรียนดังขึ้นทั่วพระนคร จนพระเจ้าสัญชัยจำต้องทรงตัดสิน เนรเทศพระเวสสันดรออกจากราชอาณาจักร พระเวสสันดรเสด็จออกจากนครโดยสงบ ไม่โต้แย้ง ไม่โกรธเคือง พร้อมด้วยพระนางมัตสีผู้ภักดี และพระโอรสธิดาทั้งสองคือชาลีและกันหา ทั้งหมดมุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อดำรงเพศพราหมณ์ บำเพ็ญบารมีโดยปราศจากพันธนาการแห่งโลก อานิสงส์ของการบูชากัณฑ์หิมพานต์ ผู้บูชาและตั้งจิตฟังกัณฑ์หิมพานต์ด้วยศรัทธา ย่อมได้รับอานิสงส์อันไพศาล สมปรารถนาในทุกสิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อละโลกแล้วจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เสวยสุขสมบัติอันโอฬาร มีเทวดาและบริวารแวดล้อมบำรุงบำเรอ ครั้นจุติจากสวรรค์จะได้กลับมาเกิดในตระกูลขัตติยะมหาศาล หรือตระกูลพราหมณ์มหาศาล ประกอบด้วยความสุขในทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่งนอน บทส่งท้าย ตำนานแห่งผู้เสียสละ พระเวสสันดรคือแบบอย่างของกษัตริย์ผู้สละราชสมบัติเพื่อธรรม ทรงแสดงให้เห็นว่า การให้อาจทำให้โลกไม่เข้าใจในวันนี้ แต่จะเปล่งแสงนำทางให้โลกเข้าใจในวันหน้า ดังนั้น หากใจของเราบริสุทธิ์เหมือนพระเวสสันดร แม้ต้องเดินสู่ป่าหิมพานต์อันโดดเดี่ยว ก็จะไม่ใช่ความทุกข์ แต่คือหนทางสู่ความหลุดพ้น